ก็ซึ่งในวันนี้นะผม ไป เห็นคลิปคนต่างชาติมานะ ดูคนนี้ มาบังได้ไหมอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะโอ้โหคนเล่น Brookhaven เยอะมาก โอ้โหมีแต่คนรวยทั้งนั้นเลยทุกคนดูคนรวยเต็มเลย ไอ้สองคนนี้มันไม่ใช่คนรวยแล้วแหละ อุ้ยคนรวยเล่นเยอะอยู่นะเนี่ย ว้าวว้าวอะไรกันเนี่ยทุกคน นี่อะไรกันเนี่ย ใช่ตัวเขาจริงๆไหมเขาใส่เสื้อสีแดงนะแต่เขาแค่มาใส่เสื้อสีม่วงน่ารักกันหมดทุกคนเลยผมขอ ใคร ก็ได้เนอะ กด รับมาให้หมดเลยนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปหาความลับนะทุกคน ก็ Brookhaven ทุกคนก็เล่นเยอะนะ แต่ผม ก็ไม่รู้นะเขาชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยว คือเขาอยู่ข้างบนเขาชื่อว่าอะไรเนี่ย ชื่อเดียวกันเลยนะทุกคนวันนี้เขา เขายังไม่ได้รับนะทุกคนเขายังไม่ได้รับผม ส่วนบางคนก็รับไปแล้วนะก็เยอะนะ บางคนก็ ไม่ตอบรับแอดนะทุกคน ก็มันก็จะเป็นเฉพาะบางคนนะ อืม เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนให้มันรวยกว่านี้นะทุกคน เสื้อผ้าหน้าผมเราก็ต้องรวยนะ นี่ใส่กางเกงสีแดงเลย เสื้อต้องเสื้อแบบนี้ เสื้อใส่สิโอเค อันนี้ผมก็ขอเอา ไอ้พวก ไอ้ของที่ไม่ได้ใช้นะ ออกไปเลย ใส่ยูว้าย <laughs> คุณเห็นเสื้อ คุณเห็นเสื้อ คุณเห็นเสื้อนะทุกคนหน้าตาเราก็ต้องเป็นหน้าตาที่ น่าเบื่อนะ โกรธใครมาก็ไม่รู้นะ หน้าตาที่ ถ้าสมมติว่าอยู่บ้านอ่ะไม่ต้อนรับแขก หน้าตาที่ไม่ต้อนรับแขกเลยนะทุกคน เอออ่ะคนหายไปไหนหมด เฮ้ยอะไรอ่ะตาน่ารักจังผมอยากได้ตาแบบเนี้ยนี่ใครเนี่ย โอ้ยน่ารักจังผมขอกดรับคนนะ เผื่อว่าเป็น ใครเข้ามาเล่นอันเนี้ย เหมือนมันมันมีคนสักบางคนที่เออ คนไหนวะ คือแต่งตัวเหมือนเออ ใครรู้จักช่อง Pixel หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็ต้องรู้แน่ๆนะชื่อ Pixel นะโอเค ก็อาจจะใช่เซนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเซน ถ้ามีพี่เออพี่พี่ดุ๊บมาเล่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือผมก็ติดตามช่องนั้นอยู่เนาะเออผมก็ดูเนาะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเนาะเพราะว่าผมต้องตัดต่อคลิปตลอดเลยนะเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาดูผมก็จะไปดูนะวันวันเสาร์อาทิตย์ผมลงคลิปเยอะนะเออ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาดูเท่าไหร่เดี๋ยวถ้า วันอาทิตย์ผมก็จะลงคลิปเยอะเหมือนกันนะวันจันทร์วันจันทร์ ถึงวันศุกร์เดี๋ยวผมดูเนาะ เพราะว่าช่วงวันพวกนั้นนะผมไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัดคลิปให้ทุกคนดูเนาะ ก็ เข้าใจกันหน่อยนะ อย่าลืมดูนะวันวันเสาร์อาทิตย์คือผมอัดคลิปเยอะนะ คลิปมาหลายรัวเลยนะไอเมื่อเช้าอ่ะผมก็ลงโทเปียไปแล้วนะทุกคนลีฟโทเปียเนาะใช่ไหมไม่ใช่โทเปียสิ ลีฟโทเปียเนาะ แต่ชื่อเมืองมันชื่อว่า อะไรนะพาซาโทเปีย โทเปียพาซาหรือเปล่าโทเปียพาซา <laughs> โทเปียพาซา นะก็ ช่วงนี้ผมกินน้ำเยอะไหมก็เยอะอยู่นะ กินน้ำก่อน ก็ ไปป้า คือเดี๋ยวเรามาดูความลับกันเราเดินเล่นกันมาสองสามทีละ เข้ามาในห้องนี้ใช่ไหมทุกคนเห็นประตูห้องนี้ใช่ไหม ไป อืมมีอะไรไหม อะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนของคนต่างชาติเลยผมไปดูมาแล้วเหมือนเลยเหมือนจริงๆเลยนะเหมือนเด๊ะๆเลย เก็บปืนมา คือในคอมมันถือได้เยอะไงมันถือได้ สิบชิ้นเลยนะทุกคนคือ คือถ้าเป็นในมือถืออ่ะ มันได้น้อยมากเลยมันได้แค่สามชิ้นนะทุกคน คือถ้าเป็นในคอมคือแบบถือได้เยอะแล้ว iPad ก็ถือได้เยอะนะอืมแต่แต่ดูในคอมสิ เนี่ยคือถ้าสมมติผมใส่เนี่ยใส่ไม่ได้นะทุกคนอืม แค่มันกดใส่ได้อย่างเดียว กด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  อ่ะกดกด กดเนี่ยแล้วมันขึ้นมาไหมไม่นะทุกคนมันไม่ขึ้นมา เริ่มกดเล่นฮะ เริ่มสนุกใหญ่แล้วโอ้ยคือ Brookheaven จะเป็นติ๊กถูกไปไหน คือนั้นน่ะผมก็ไม่ค่อยตื่นเต้นหรอกนะเพราะว่า ผมไม่ค่อยตื่นเต้นนะทุกคนคือผมเคยมาแล้ว ผมเคยมานานแล้วนะทุกคนโอ้ทุกอย่างต้องเป็นติ๊กถูกหมดเลยอ่ะ หนึ่งชั่วโมงผับใกล้ปิดแล้ว อีกหนึ่งชั่วโมงผับใกล้ปิดแล้วเนาะ ก็ไม่ได้สนใจผับเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยไปเล่นผับเนาะ อีกหนึ่งชั่วโมงบอกว่าผับจะปิด อาจจะปิดตีหนึ่งเนาะอืม ผมเคย แต่มันเปลี่ยนเวลาวะคือ เมื่อตอนนั้นน่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ปิดตีหนึ่งนะทุกคนอืม ผมลองเข้ามาได้ดูแล้วมันไม่ได้ติดเอ๊ะไม่ได้ปิดตีหนึ่ง อย่าลิ้นพันกันได้ไหม คือยามผมลิ้นพันผมก็จะ แบบนี้ตลอดผมก็จะลิ้นพัน เรื่อยๆนะทุกคน <laughs> เหมือนเรามีให้ใส่หน้าจอเป็นล้านๆเลยนะ ไอ้พวกวัสดุอุปกรณ์ พอเรากดเข้ามาปุ๊บอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันมีเอออะไรเต็มหน้าจอขนาดนี้มีติ๊กถูกหมดเลยแสดงว่า ของราคานั้นแค่ศูนย์บาทเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นของฟรียังไงล่ะ ดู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 เล่นเข้าใหญ่แล้วเล่นแล้วโอ้โห กดมาเยอะมากเลยทุกคน นี่ แต่สุดท้าย กดมาเล่นเยอะมากคือไม่รู้ว่า เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยทำไมของทุกอย่างเป็นของฟรีหมดเลยทุกคนทุกคนเราจะซื้ออะไรก็ได้ เอา iPad มาเล่น เกม Roblox ดีกว่า <laughs> อ่ะ อุ้ย ได้ iPad มาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวดู iPad สิ มันมีอะไรให้ดู มันไม่เห็นมีเกม Roblox เลยนี่เอาทิ้งเลยก็ได้ ก็ซึ่งในวันนี้ผมได้พาทุกคนมาดูความลับนะ ก็ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ เนี่ยมันเป็นตลอดเลยนะทุกคนเนี่ย พยายามเดินตรงทางเนี้ย คือคือถ้าเดินทางขวาเนี่ยมันจะแบบ เนี่ยถ้าหันมาด้านนี้ก็คือด้านนี้จะเป็นทางขวา คือถ้าหันไปด้านเนี้ย ทางด้านนี้จะเป็นทาง ข้างขวาทุกคนทางนี้ก็จะเป็นทางซ้ายโอเค ก็เอาละครับซึ่งในวันนี้ผมได้พาทุกคนมาดู เขามีอีกภารกิจหนึ่งนะแต่ผมทำไม่ได้อ่ะอืมทำยังไงก็ทำไม่ได้นะทุกคน อย่าเล่น Brookheaven ตอนตีสามนะทุกคนคือ มันมีด้วยหรอ คือผมเคยทำแล้วมันไม่มีผมไปบ้านร้างแล้วก็ปิดไฟบ้านทั้งหมดเลยนะ จากที่ผมไปดูพี่นิวมานะทุกคนแล้วทีเนี้ยผมก็เลยลองไปทำตามเฮ้ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นตัวอะไรมายืนข้างหลังเลยคือถ้าเราปิดไฟหมดบ้านอะอะไรเนี้ย ผมก็เลยลองไปทำตามดูนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปเนาะอืม แล้วทีเนี้ยผมลองไปทำตามดูเฮ้ย ทำไมมันไม่มี แต่มันเห็นในตัวอะไรดำๆไม่รู้นะทุกคน มันจะใช่หรือเปล่า หรือว่าพี่นิวหาตัวแทนโทรศัพท์ไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ สองคนเท่านั้น เซิร์ฟเวอร์สองคนพี่นิวสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเล่นแล้วก็ เออ ไปเอาตัวในมือถือมาหรือเปล่า แล้วก็เอามาทำเป็นผีเนาะ อาจจะอาจจะใช่นะทุกคนคือผมเห็นพี่นิวอยู่เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเลยนะทุกคนเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวอืม ก็เอาล่ะซึ่งในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จุ๊บ คือถ้าเออเรานั้นมีเซิร์ฟส่วนตัวเล่นอ่านี่คือไม่ใช่เซิร์ฟส่วนตัวนะมันจะมีที่ปรับเวลานะสมมติว่าแบบมีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวคือตอนแรกแรกอะผมนึกว่ามันจะมีนะทุกคน คือตอนที่มันเป็นเทศกาลคริสต์มาสผมเข้าไปเล่นดูแล้วผมนึกว่ามันอาจจะมีเนาะแต่มันไม่ใช่ คือเราสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเล่นเองเนาะมันจะมีเวลาให้เราด้วยมันจะมีให้เราปรับเวลาเป็นเช้าด้วย เราจะสามารถทำอะไรก็ได้นะในเซิร์ฟส่วนตัวแต่ไม่รู้ว่าซื้อ วี พี ได้ไหมก็ซึ่งในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จุ๊บพูดมากแล้วเจ็บคอแล้ว